อดกินกาแฟเลยร้านไม่เปิด อ่าหากันต่อไป เดี๋ยวจะค่อยๆปั่นไปถึงอ่าวมะนาวเลยนะครับหากาแฟกินแล้วก็ ไปปั่นเที่ยวชิวๆนะครับคงไม่ได้เล่นน้ำนะครับ มันเพิ่งเที่ยงนะ <laughs> ยังไม่ได้เวลานะเดี๋ยวมาเล่นแถว ตะมองลายของเราดีกว่านะครับแหมกว่าจะนึกชื่อออกนะครับ ศาลหลักเมือง โกโก้อร่อยดีนะครับสามสิบบาท ไม่รู้จะใช้คำว่าโชคดีโชคร้ายครับ พายุมาไม่มีแดดนะครับแต่ก็ถ้าฝนตกก็ เละนะครับงานนี้ อ้าวสรุปไม่ใช่ซะแล้ว ติดรั้วนะครับ ถึงแล้วกองบินสี่นะครับ ไม่ใช่ว่ะกองบินห้า กองบินสี่เนี่ยมันตะกี้อ๋อนี่คือแผนที่ภายในนะครับ ไปไปเขาล้อมหมวกก่อนนะครับ ยังสวยอ่ะถ่ายรูปก่อน ถึงแล้วศาลนะครับ นี่เลยเขาล้อมหมวก นี่เลยเขาล้อมหมวกกองบินห้า ไม่ให้ขึ้นครับ พิชิตเขาล้อมหมวกนะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะครับขึ้นลงขาละชั่วโมงโอ้ยสบายๆนะครับ สามอ่าวสิ่งที่ต้องเตรียมข้อห้ามนะครับ ได้โดนแน่นอนงานนี้บอกเลย ผมเห็นในรูปที่เขารีวิวนะครับไอ้ลิงเนี่ยอยู่ข้างบน หน้าตาโคตรเท่ เมื่อกี้ก่อนเข้ามานะครับมีการ มีการแลกบัตรประชาชนด้วยนะครับ เป้าหมายต่อไปนะครับอ่าวมะนาว ไปนั่งชิวๆกัน ของเล่นเพียบ โคตรคึกคืน ไม่มีอะไรมากครับ นั่งพักชิวๆไปรับลมนะครับ ไม่เคยกลัวเลยเราอะ สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับ กินแม่งทุกที่จริงๆอันเนี้ย กลับที่พักกันนะครับ ออกไปวิ่งแล้วก็กลับมาอาบน้ำ มีคิวขึ้นรถไฟเที่ยงคืนนะครับ ถึงบ้านน่าจะพรุ่งนี้ เย็นๆมืดๆนะครับ อ่ะ ลุยกันต่อ สถานีรถไฟใหม่แน่นอนครับ ยังไฮโซ เลยจากที่เก่ามานิดนึงนะครับ ขี่รถวนรอบเมืองเลยนะครับ ลุงยังน่ารักกันเมื่อกี้ เสียตังค์อุดหนุนซะ นักวิ่งว่ะ นักวิ่งว่ะ ไป ออกกำลังกายกัน <sighs> ครบแล้ว แปดกิโล ได้ยินเสียงไหม กำลังจะไปขึ้นรถไฟนะครับ ที่อุทยาน ลมหนักมาก เก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ รอเวลาครับ ระหว่างรอเวลาก็ชาร์จไฟรอนะครับ เมื่อกี้ฝนลงเม็ด นึกว่าจะเกมซะแล้ว กลับบ้านกัน ไม่ธรรมดาครับ จักรยานลุงมีไฟด้วย โคตรเจ๋ง <laughs> เออ เห็นทางนะ ใช้ได้นะ ยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับ พอดีพี่เขาเข้าห้องน้ำนะครับ เอา เอาของฝากพี่อีกคนนึงไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาจักรยานไปคืนก่อนนะ มันไกล มันไกล ถ้าแบกไปแบกกลับเหงื่อท่วมแน่ อืม เจอร้านลุงแล้ว ช้า จอดกลับหัว <laughs> ขอบคุณครับลุง เดินกลับไปสถานีรถไฟครับ งานกาชาดเขาก็เก็บหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้เดินแล้วคันนี้ เออ พี่เขาบอกว่า มาประมาณตีหนึ่งนะครับ เลทครึ่งชั่วโมง ดีเลย์ชั่วโมงครึ่ง อืมตรงบางซื่อมันจะงงๆกันนะครับ เขากำลังปรับปรุงสถานที่นะ ถึงที่หมายแล้วนะครับ สี่วันเนาะ ก็แบ่งเป็นเดินทางสองวัน แล้วก็เที่ยวสองวันนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ เอ่อ ผมใช้งบไปประมาณ ตีกลมๆแล้วกันนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ บอกเลยสนุกมาก จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ ผมว่ามันหลากหลายดีนะ มิติมันเยอะดีนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็มีความสุขให้ได้ในกรอบที่จำกัดของตัวเองนะครับ พบกันทริปหน้า สวัสดีครับ เอ่อ ผมบอกเลยครับ เกมที่ยากที่สุดของภารกิจของทริปนี้คือการนั่งรถเมล์กลับบ้านนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รถเมล์ครับ รถสองแถวกลับบ้านนะครับ ดูซิว่าจะรอนานพอๆกับรถไฟป่ะ เขียวๆครับ จอดอยู่ครับ แต่ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่ ระหว่างรอครับ เดินเดิน เดินถึงบ้านเลยดีกว่างานเนี้ย บอกเลยรอดแล้วมาแล้วครับ เขียวๆด่านแรกผ่านไปแล้วครับ อ่า ตอนนี้ถึงบิ๊กซีแล้วนะครับ ด่านที่สอง ดูซิว่าจะต้องเดินไกลแค่ไหน ระยะจากบิ๊กซีถึงบ้านนะครับ ประมาณสี่กิโลนะครับ อันเนี้ยวัดชัดเจนนะครับ เคยวิ่งกลับบ่อยนะครับ เรามาดูกันนะฮะว่าจะเจอไหมครับ รถเมล์วิไลครูสีขาวนะครับ ยาวๆกันไปนะประมาณ สามสี่ร้อยเมตรสุดท้ายก่อนเข้าบ้านครับ ถึงแล้วบ้านทรายทองของผม ยักษ์มา